สวัสดีครับผมแอดอาร์จากรีวิวน้ำหอมออนไลน์นะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำน้ำหอม 5 ตัวสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่อาจจะมีงบประมาณในการซื้อน้ำหอมไม่ได้เยอะนะครับผม เพราะว่าน้ำหอม 5 ตัวที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ ราคาเนี่ยถูกมากครับผมไม่ถึง 100 บาทสักตัวเลย จะเป็นตัวไหนกันบ้าง ไปรับชมครับ น้ำหอมตัวแรกนะผมที่ผมจะมาแนะนำนะก็คือ Little Moment นะ by Miniso นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะต้องไปซื้อในเว็บ Shopee เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าผมไม่เห็นขายตาม Miniso ที่อื่นเลย ซึ่งพอลองมาอ่านเนี่ยมันก็เป็นภาษาจีน ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็น Miniso ที่ประเทศจีนนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ กลิ่นนะครับผมกลิ่นของตัวนี้จะเป็นกลิ่น ลูกแพรนะผมเป็นลูกแพรกับกลิ่นเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผมมันจะให้ความสะอาดให้ความสดชื่น สดใสน่ารักนะผมเด็กม.ต้นเนี่ยเหมาะมากนะใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับผมเป็นยูนิเซ็กนะ ราคา 99 บาทนะผมหาซื้อได้ใน Shopee นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับผมตัวนี้ผมเคยทำรีวิวไว้นะแต่ว่า ลบทิ้งไปนะครับผมก็ อาจจะไม่ได้นั่งดูใครที่ได้ดูก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมก็คงจะรู้กลิ่นนะครับแต่ คนที่ยังไม่ดูจะบอกแค่ว่ามันเป็นกลิ่นลูกแพรกับน้ำยาปรับผ้านุ่ม นำให้ความสะอาดให้ความสดชื่นให้ความสดใส เด็ดมากสำหรับม.ต้นอ่ะเด็กม.ต้นใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับผมการติดทนอาจจะไม่ได้ติดทนมากนะผมติดประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับผมการกระจายตัวก็ กระจายตัวถือว่าน่ารักเลยนะผมไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยไปนะครับผม เหมาะมากสำหรับการไปเรียน ไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อไปนะผมก็มาจากร้านเดียวกับที่ผมซื้อตัวเมื่อกี้มาเลยนะผมก็คือ Lucky Black นะครับผมอันนี้ก็ Miniso เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกลิ่นโคลนของ Dior Sauvage อีกตัวหนึ่งนะผมกลิ่นตัวนี้เนี่ยผมว่าเหมือนสักประมาณ 80-90% เหมือนกันนะ เพราะกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ให้ความสดชื่น นะจาก citrus เหมือนกับ Dior Sauvage เลยแต่มันจะเป็น citrus ที่ออกแนวสังเคราะห์แล้วก็มีราคาที่ถูก มากกว่านะผมแล้วก็มีติดหวานนิดๆการกระจายตัวเนี่ยกระจายตัวพอๆกับตัว Little Moment เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมการติดทนก็ไม่ต่างกันนะครับผมพอๆกัน ราคาเท่ากันเลยครับผม99 บาท เหมาะมากนะตัวนี้เหมาะกับผู้ชายนะครับผมใช้ได้ทั้งม.ต้นแล้วก็ม.ปลายนะผมราคาก็ ราคาดี นะครับผมขวดก็ค่อนข้างโอเคพกพาสะดวก นะครับผมใส่ในกระเป๋าได้ใส่ในกระเป๋ากางเกงใส่ฉีดได้ขวดก็หนาอยู่ นะครับผมแข็งแรงทนทานไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อไปที่ผมจะมาแนะนำผมหาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำมากๆให้กับคนที่กำลังเรียนมหาลัยอยู่ นะครับผมหรือเรียนม.ปลายอยู่ก็ดีตัวนี้เหมาะมากสำหรับนักเรียนชายคนนั้นนะก็คือ Essence Endless Extreme Cool Perfume Spray ตัวนี้จะมีความ fruity นะครับผมมีความ fruity ถ้าสังเกตเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเนี่ยนะ ผมใช้มาจะหมดแล้วนะครับผมอันนี้เป็นขวดที่2แล้วด้วยนะ ผมใช้ตอนไปเรียนนะครับผมคือตอนแรกใช้อาซาโร่ นะแต่ทีนี้อาซาโร่เนี่ยมันแรงไป ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็มาบ่นว่าน้ำหอมมึงแรงเกินนะครับผมเพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยมันเรียนในห้องแอร์แล้วมัน ห้องมันเป็นห้องปิดนะครับแต่ตอนนี้โควิด -19 ระบาดอยู่ก็ ไม่ได้เรียนนะครับผมเรียนออนไลน์ แต่ตอนที่ได้มีโอกาสไปนั่งเรียนเนี่ยก็คือเพื่อนบ่นนะครับผมว่าน้ำหอมมันโคตรแรงเลยนะผมฉีดทีเดียวแม่งฟุ้งทั้งห้อง แล้วผมก็ไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะผมใน YouTube นะครับผมจากช่องช่องหนึ่งนะครับผมเขาได้ทำการแนะนำของต่างๆในเซเว่นแล้วมันก็มีน้ำหอมอยู่ซึ่งผมก็ สนใจนะผมเพราะตอนนั้นเขารีวิวมันมีตัวนี้ด้วยผมก็ให้ความสนใจว่าทำไมน้ำหอมมันมีในเซเว่นด้วยเหรอเพราะผมไม่เคยสังเกตว่ามันมีแต่พอลองไปซื้อมาเนี่ยก็ กลิ่นเด็ดเลยเป็นกลิ่น fruity แต่มันไม่ใช่ fruity แบบสดใสร่าเริงนะมันเป็น fruity ที่ ให้ความรู้สึกที่มัน bad boy นะครับผมให้ความ cool นะครับผมมีความเซ็กซี่ยั่วๆเด็ดมากใส่เสื้อขาวเงี้ยใส่เชิ้ตขาวกางเกงสแลกดำโอ้โหเด็ด เด็ดมากแล้วถ้า look คุณเป็น look ที่แบบนิ่งๆนะผมเป็น look ที่นิ่งๆไม่ได้แบบตลกโปกฮาอะไรขนาดนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบดึงดูดสาวให้กับคุณได้เลยนะครับได้รับคำชมก็ ค่อนข้างง่ายถ้า look คุณให้นะครับผมแล้วถ้าคุณไม่ไปกวนตีนครูครูก็อาจจะชมคุณด้วยซ้ำนะ ตัวต่อไป ลืมตัวนี้ราคา59 บาทนะผมหาซื้อได้ใน 7-Eleven นะครับผม นะ เกือบลืมขอโทษครับ ตัวต่อไปนะครับผมที่จะมาแนะนำก็คือ จากบ้าน Essence เหมือนกัน ก็คือ Essence Endless The Minute of Scent ตัวนี้ผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับถ้า ตัว Extreme Cool เนี่ยมันเป็นของนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมตัวนี้จะเหมาะกับทุกวัย เลยตัวนี้จะเหมาะกับ ระดับที่ทำงานนะครับผมมหาลัยก็ใช้ได้ นะครับผมถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่ ใส่ไปไหนก็ได้นะครับผมก็ติดทนดีกระจายตัวดี กลิ่นเป็นมิตรนะครับผมแล้วก็ ใส่ไปที่ไหนก็ได้ใส่ไปผับงานทางการใส่ไปเดทใส่ไปเรียน ใส่ทำงานใส่ไป อีเวนต์ ตัวนี้ได้หมดนะครับผม The Minute of Scent แต่กลิ่นตอนเปิดเนี่ยอาจจะแรงไปสักนิดนึงนะครับผมก็ต้องทนหน่อยแต่หลังจาก กลิ่น top note มันแรงสักกลิ่นเปิดมันอาจจะแรงสักนิดนึงแล้วหลังจากนั้นลงมาเรื่อยๆเนี่ยกลิ่นมันจะโอเคขึ้นเยอะ นะครับผม ตัวนี้ราคา89 บาทหาซื้อได้ใน Lotus ใน Big C นะครับผม กลิ่นจะเป็นกลิ่นแนว citrus นะครับผม เป็นกลิ่น citrus แล้วก็มีกลิ่นหวาน มีกลิ่นหนัง มีกลิ่นไม้สักนิดนึงนะครับผม มันเลยเหมาะ มากๆสำหรับใส่ได้ทุกที่นะครับผม ตัวต่อไปครับผมเป็นตัวสุดท้ายนะ แล้วก็เป็นน้ำหอมอาหรับ กูระเบื่อเด็กแว้นแถวนี้จริงๆเลย ขออภัยครับ ขออภัยแล้วถ้าเกิดเสียงมอเตอร์ไซค์มันเข้านะ คือพอดีบ้านผมมันเป็นบ้านสวนเนี่ย มันมีซอยเยอะนะครับผม เด็กแว้นก็ นะแว้นกัน แต่มันแว้นไม่ได้เยอะหรอก เพราะว่ามันเป็นซอยทางเดียวไง มันเป็นซอยแคบ ถ้าแว้นก็ลงคลอง นะครับผม เสียงอาจจะดังสักนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผม ตัวนี้เป็นน้ำหอมอาหรับนะครับผม อาหรับนะครับผม Black Market Pro Home ตัวนี้ จะเหมาะกับนักเรียนที่ชอบใช้กลิ่นแก่ๆนะครับผม ก็คือเป็นแนวเดียวกับผมอะ กลิ่นที่แบบ กลิ่นเด็กๆกับวัยรุ่นไม่ชอบนะผมชอบฉีดทีเดียวแล้วแบบคนเรียกลุงวันนี้ลุงเนี่ย ถ้าใครชอบแบบนี้นะผมใครชอบแนวเดียวกับผมเนี่ย แล้วอยากได้น้ำหอมแบบเยอะๆนะครับผม ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ผมแนะนำนะครับตัวนี้ผมไม่ใช่ฉีดห้องนะครับผมมันคือน้ำยาดับกลิ่นในห้องผมเลยนะ แต่ตัวนี้ฉีดตัวได้นะผมก็เคยฉีดตัวอยู่บ้างเป็นบางทีเวลาเอาไปตลาดเนี่ยที่แบบ ไม่ได้อยากฉีดน้ำหอมแบบให้มันแบบติด 2-3 ชั่วโมงเนี่ยบางทีออกไปแค่แบบครึ่งชั่วโมงก็กลับบ้านอ่ะ ครึ่งชั่วโมงก็กลับแล้วอ่ะไม่ได้อยากฉีดแบบ ตัวทนๆไปอ่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะมากๆตัวนี้นักเรียนก็ฉีดได้นะผมเป็นกลิ่น ที่ออกแนวเครื่องเทศนะ เป็นกลิ่นสดชื่นก่อนนะกลิ่นสดชื่นแบบ citrus เล็กๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เป็นกลิ่นเครื่องเทศ สดชื่นกลิ่นมัน light กลิ่นเบาเป็นเครื่องเทศที่ไม่ได้หนัก นะครับผมสำหรับคนที่ อยากรู้ว่ากลิ่นเครื่องเทศเป็นไงแต่ ไม่ได้อยากใช้กลิ่นเครื่องเทศหนักๆนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ อยากแนะนำให้กับคุณจริงๆนะครับผม การติดทนของน้ำหอมอาหรับเนี่ยแทบทุกแบรนด์นะเหมือนกันหมด นะก็คือติดประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งกับ2ชั่วโมงแล้วแต่คน นะผมแต่ตัวนี้เนี่ยผมฉีดใส่ตัวเองเนี่ยมันติดแค่ชั่วโมงครึ่งนะผมยังไม่เคยถึง2สักครั้งขนาดฉีดใส่เสื้อยังไม่ถึงเลย นะครับ ก็เดี๋ยวลืมบอกไอ้น้ำหอมประมาณนี้หาซื้อได้ตามร้าน Beauty Free นะผมทั่วๆไปนะที่เขาขายพวก ผลิตภัณฑ์เสริมความงามผมก็ลองไปหาดูนะครับผมในออนไลน์ก็อาจจะมีนะ ตัวนี้ผมซื้อจากร้านหน้าปากซอยนะผมราคา89 บาทนะครับผมถือว่าถูกมากนะ100 ml แต่คุณภาพก็ drop ลงเช่นเดียวกันนะจริงๆน้ำหอมอาหรับเนี่ยตัวที่ผมอยากแนะนำจริงๆก็คือตัวที่เป็น DC นะผมที่กลิ่นมันเนี่ยจะเป็นกลิ่นสบู่ที่มันขวดมันจะไปเหมือนกับไอ Acqua di Gio มันจะไปเหมือนขวดนั้นกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นสบู่กลิ่นแบบสบู่เด็กแคร์มันจะแบบสดชื่นสะอาดมากๆนะผมอยากแนะนำมากตัวนั้นถ้าแบบ เป็นนักเรียนสผมอยากแนะนำตัวนั้นมากกว่า แต่ผมมีแค่ตัวนี้ไง ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำน้ำหอมนะครับ5ตัวสำหรับนักเรียนนักศึกษา ถ้าเกิดผมพูดติดขัดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะ เพราะว่าผม ทุกคลิปเลยนะ ผมไม่เคยจดบทนะ ผมก็คือ ถ้าไม่ตั้งกล้องก็ตั้งบันทึกเสียง แล้วก็พูดสดๆทั้งๆอย่างนั้นเลย นะครับ ผมก็ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ ถ้าเกิดพูดแล้วบางทีนอกเรื่อง พูดแล้วบางทีน่ารำคาญไปบ้างก็ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับผม ไม่เคยจดเลย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ที่สำคัญที่สุดเลยคือขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ